สนับสนุนโดย บริษัทเคนเซ่นปลอดภัยจากแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา ด้วยอาร์เมอร์เอทเพื่อคนที่คุณรัก
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันเห็นอยู่ตรงหน้าอาร์เมอร์เอกนะผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อแบคทีเรียวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้มาเรียบร้อยแล้วเจลล้างมือนะฮะ
ค่ะ อืม
เป็นเจลแอลกอฮอล์นะคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าใช้แอลกอฮอล์ดีกว่าใช้ได้นะหรือว่าจะใช้อาร์เมอร์เอกแบบฉีดอย่างนี้ก็ได้นะฮะแต่เจลแอลกอฮอล์เนี่ยวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันโปรโมชั่นแรงมาก
อ่า ค่ะ อืม พิเศษสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเจลแอลกอฮอล์ที่ป้องกันได้ถึง 99.99%
เลิศ
เปิดตัวในราคาสุดพิเศษนะคะ เพียงแค่ 129 บาทเท่านั้นต้องจัดไปเลยนะคะ
เลิศ
แล้วก็ถ้าใช้คู่กับตัวนี้เลยสเปรย์ตัวนี้นะคะ รับรองว่าปลอดภัยสะอาดแน่นอนสำหรับวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าวันนี้คุณรับ Armor 8 ขนาดเล็ก 60 ml 3 ขวดแถมฟรีให้อีก 1 ขวดในราคาสุดพิเศษ เหลือเพียงแค่ 1,797 บาท หรือถ้าคุณรับขนาดใหญ่ค่ะ 250 ml 3 ขวดแถมฟรีให้อีก 1 เช่นเดียวกันนะคะลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 5,400 บาท แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อสินค้าครบ 10,000 บาท แถมฟรีให้เลยร่มเคนเซ่นสนใจโทรเข้ามาได้ที่ 029313755 ย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะ 029313755 ค่ะ
ตาดีได้ตาร้ายเสียนะฮะเฟี้ยวฟ้าวหรืออิมอาชิตะนะรำบวงสรวงนะถ้ำแม่ย่าธานี
โอ้เมื่อวานนี้พอพูดถึงเรื่องของลอตเตอรี่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าทั้งหนูมาสคาร่าถูกกินไปเรียบร้อยแล้วแม่นะ
ซื้ออะไรไปล่ะ
อ๋อซื้อ667นะ
67ซื้อตามอายุมาสคาร่าเนาะ
เขาอายุแก่แล้วเหรอแม่
67
ค่ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือว่าจะต้องไปดูคุณเฟี้ยวฟ้าวบ้างแล้วนะ เพราะว่าคุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยช่วงหลังมานี้มีแต่คนจับตามองดูเธอ
ถูกหวยอีกแล้ว
ถูกบ่อยมาก แล้วเวลาถูกทีนึงคือถูกแบบจัดหนักจัดเต็มถูกรางวัลเบอร์ใหญ่มากเลย แล้วสาวเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยด้วยความที่เธอมีความเชื่อนะคะ ความศรัทธาต่อพญานาคอยู่แล้วด้วย ล่าสุดเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนเนี่ยเธอได้มีการแชร์รูปภาพที่เธอเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์นะคะ เกี่ยวกับพญานาค เธอเนี่ยนำทีมรำบวงสรวงสร้างถ้ำแม่ย่าธานี แล้วเอามาโพสต์ใน Instagram แล้วภายใน้ภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณเฟี้ยวฟ้าวกำลังมีรูปหนึ่งที่เธอนะคะ
โอ
ถือธูปควันลอยขโมงเลยประกอบพิธีทำให้หลายคนเนี่ยตั้งอกตั้งใจดูซิว่าเอ๊ะตรงควันนั้นน่ะมันมีรูปร่างคล้ายกับพญานาคอยู่นะ แล้วเอาไปตีเป็นเลขหวยกันค่ะแม่
แล้วถูกกันไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะก็ตาดีได้ตาร้ายเสียอย่างที่เธอบอกละค่ะนะคะ
อืม
นอกจากเฟี้ยวฟ้าวแล้วก็จะมีพี่มนต์สิทธิ์ด้วยเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วก็คอลอตเตอรี่ด้วย
อืม
ซื้อนะคะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
แต่ซื้อหนักมากแต่ก็ได้หนักเหมือนกันนะ
ก็ไม่ใช่ทุกคน
แล้วแต่คนเนาะ
100 คนจะถูกได้กี่คนรางวัลที่หนึ่งมีแค่รางวัลเดียว
1 ใน 100อะ
แต่เมื่อคนที่ถูกเมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นคนจนจริงๆนะ
อ๋อดีดีดีค่ะ
12 ล้าน
โอ
แล้วหวยเนี่ยไม่แปลกแปลกนะ
้ อืม
ไปถูกแต่ภาคอีสานหมดเลย
โอ้
ไม่ค่อยถูกภาคอื่นเลยมีแต่ภาคอีสานถูก
จริงจริงแม่
คนอีสานซื้อหวยถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะมาก
ต้องไปอีสานบ้างแล้วแหละ
มัสคาร่ามีผัวเป็นคนหนุ่มอีสานหรือเปล่า ไม่มีอะไรนะ มีผัวเป็นคนปทุม
ปทุมอ๋อ
อ๋อถึงว่าสิไม่ถูกหวยนะคะ
<laughs>
กินแต่ดอกบัว นะคะถวายแต่บัวนะคะ อ่ะสุดดราม่าแฮชแท็กเจนนี่โดน ติ่งคอนเทนต์เหรอคอนเทนต์เหรอ
ค่ะ ค่ะ
เหยียดเพศที่3มีข่าวได้ทุกวันเลยเนาะ
คือ <laughs> คือคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของค่ายเพลงนะคะแล้วเธอเนี่ยจะมีอยู่รายการหนึ่งที่เธอทำนะคะชื่อว่ารายการเส้นทางสู่บ้านได้หมดถ้าสดชื่นเธอเนี่ยเคยทำมาซีซั่นที่1อันนั้นจบไปละแต่อันนี้ที่มีดราม่าเป็นซีซั่นที่2เธอจะเป็นการที่เอาน้องๆผู้ชายเนี่ยมาแข่งขันออดิชั่นกันเป็นการหานักร้องหน้าใหม่เข้ามาในสังกัดค่ายของเธอ
แล้วทำไมต้องคาดตา
ก็เหมือนกับว่า
นักร้องเป็นฆาตกรเหรอ
<laughs>
ฮะคาดตาทำไมไม่เห็นต้องคาดตาเลย
แล้วเหมือนกับว่าดราม่าที่มันเกิดเนี่ยมันคือเกิดขึ้นที่ EP ที่ 5 เป็น EP ล่าสุดนะคะ คือน้องเจนนี่เนี่ยเขามีโจทย์ว่าให้ผู้เข้าแข่งขันแต่งเป็นกระเทยเพื่อเล่นละครแสดงความสามารถ แล้วหลังจากที่คลิปออกมาได้ไม่กี่วันก็มีเพจหนึ่งเขาตั้งคลิปนะคะ ตั้งโพสต์ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของการทำคอนเทนต์ เพราะว่ามันมีการหัวเราะคิกคักเชิงขบขันแสดงบทน้ำเน่าจนเริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยของรายการนี้มันออกแนวเชิงเหยียดเพศที่3ไหม
อืม
แล้วในกลุ่ม Drag Race Thailand เขามีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วย ที่พีคที่สุดก็คือคุณแองเจเลอานางที่เป็นผู้ชนะการแข่งขัน Drag Race Thailand Season 2 เขาก็ออกมาพูดถึงคอนเทนต์นี้เหมือนกันว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะไม่ควร
เอา
ต่อมาน้องเจนนี่ก็เลยตัดสินใจลบคลิปของ EP ที่ 5 EP ล่าสุดนี้ออกไป แล้วก็บอกว่าขอโทษ ไม่ได้มีเจตนาดูถูกหรือว่าเหยียดเพศที่ 3 พร้อมจะสนับสนุนเพศทางเลือกรวมไปถึง inbox นะคะ ไปขอโทษเป็นการส่วนตัวกับคุณแองเจเลอานังด้วย ซึ่งก็เกิดการถกเถียงต่อมาใต้โพสต์ที่คุณเจนนี่เนี่ยออกมาขอโทษนะคะ แต่ว่าคอมเมนต์ที่เด่นที่สุดเลยก็คือคุณเนเงิน คุณเนเงินคนนี้เนี่ยเป็นแฟนของคุณเจนนี่
เจนนี่
ที่เขามาเมนว่าจะดราม่าอะไรกันนักกันหนา
เป็นนักมวย
<laughs> ทำไมอะแม่
เขาเป็นนักมวย
อ๋อ เป็นนักมวยอยู่แล้วใช่ไหม่
ใช
แล้วเขาก็บอกว่าดราม่าเนี่ย คือมันก็ลามไปถึงคุณเนเงิน เพราะว่าเขาไปต่อล้อต่อเถียง
นี่ไง
ไปพูดคุยคอมเมนต์โต้ตอบกับคนที่มาคุยในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะ เนื่องจากว่ามีเพจอีกเพจหนึ่งเนี่ย เพจตลาดล่างอัปเกรด เขาก็ไปโพสต์ถึงคุณเนเงินอีก ว่าคุณเนเงินเนี่ยแต่งตัวละเมิดลิขสิทธิ์ คุณเนเงินก็เลยโพสต์ตอบกลับไปว่า ผมมันลูกคนจนครับ ผมไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าแพงๆมันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าลามไปหมดเลย
เออ ก็เห็นใส่เสื้อแบรนด์หมดเลย
เขาบอกว่าเขาจน
คนจอน
ค่ะแล้วก็ล่าสุดน้องเจนนี่เขาก็เลยประกาศยุติรายการนี้ไปแล้วนะคะเนื่องจากว่ามันมีดราม่าเยอะมากช่วงนี้ที่ถาโถมเข้ามาเธอก็เลยว่าอ๋อขอเพลาๆไว้ก่อนละกันไม่อยากทำอะไรต่อแล้วนะคะ
คือเราไม่รู้ว่าเขาใส่ของจริงของปลอมนะครับเพราะมันดูไม่ออกอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเสื้อทุกแถวเนี้ยเสื้อที่น้องเขาใส่เนี่ยปล่อยเป็ดมีเยอะ
อืม อ๋ออ๋อ <laughs> แล้วคนข้างในคะเขาใส่ของอะไรอะแม่
ของจริง
โอ้
เพราะว่าเราดูไม่ออกมันต้องไปเห็นป้ายเห็นเนื้อผ้าเห็นหลายๆอย่างไง
เนื้อผ้า อ๋อ
มาสคาร่านี่ใส่ของจริง
โอ้โห
ใช่เพราะว่าเขาใส่เป็น high brand หมด มีเงินอย่างเดียวใส่ไม่ได้
ต้องชอบเหรอคะแม่
โง่ด้วย
<laughs> เขาชอบมาก
ชอบมาก
เสียหายไปเยอะแล้ววันวันหนึ่งดูแต่จอโทรศัพท์แม่
ทำไมดูทำไม
เขาจะซื้อของเต็มไปหมดกระเป๋าเสื้อพงเสื้อผ้ากางเกงมาหมด
ซื้อกระโปรงมั้งสิ
ล่าสุดขายคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะที่บ้านเพราะว่าจะเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้า
อ้าว เขาผอมลงไงเขาผอ่มลงแล้วเสื้อผ้าไซส์ควายไม่มีแล้วไง
ใช อ่า
มันเป็นเสื้อผ้าไซส์มดไปหมดแล้ว
<laughs> ค่ะสายคนปกตินะ
แล้วกินยาตรงเวลาไหมลูก ยาต้านนะ
อุ้ย <laughs> เขาผอมเพราะแบบนั้นหรือเปล่า
<laughs> จัว
ค่ะ
<laughs> เป็นคนชอบเล่นไพ่
<laughs> ชอบอะไรคะ
อมเอดไว้เยอะ <laughs> เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณนะอาร์เมอร์เอ็กวันนี้มีเจลล้างมือด้วยครับ
โอ้โห เจลล้างมือก็มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ เปิดตัวในราคาเพียงแค่ 129 บาทเท่านั้น ต้องรีบๆเลยเพราะว่าเจลแอลกอฮอล์ตัวนี้เนี่ยป้องกันได้ถึง 99.99% แต่ถ้าอยากปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็รับสเปรย์ไปด้วยเลยสำหรับสเปรย์ตัวนี้นะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นเหมือนกัน ถ้าคุณรับขนาดเล็ก 60 ml 3 ขวด แถมฟรีให้อีก 1 ขวด ลดพิเศษเหลือ 1,797 บาท หรือถ้าคุณรับขนาดใหญ่ค่ะ 250 ml 3 ขวดแถมฟรีให้อีก 1 ขวดเช่นเดียวกัน ลดเหลือเพียงแค่ 5,400 บาท แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อสินค้าครบ 10,000 บาท แถมฟรีให้เลยร่มเคนเซนสนใจโทรเข้ามาได้ที่ 029313755 ย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะ 029313755ค่ะ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมคนสวยข้างในนะฮะที่ใช้แต่ของแบรนด์เนมนะฮะขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ